สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวลัคนาและก็ชาวราศีพฤษภทุกท่านค่ะ เข้าสู่ช่อง Cafe Horo นะคะ คลิปนี้ทำสั้นๆนะคะ ไม่ได้เป็นคลิปที่ยาวมาก เดี๋ยวจะอธิบายต้นคลิปเนี่ยน่าจะยาวกว่าเนื้อหาอีกมั้ง เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าไงอะ ละเอียดอ่อนสำหรับพี่หมอนะสำหรับพี่หมอนะมันมันมีเรื่องของหลักกงหลักการเข้ามา ก่อนอื่นเราพูดชื่อคลิปก่อนค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ วันนี้พี่หมอจะมาเปิดไพ่นะ เกี่ยวกับเรื่องของการที่ดาวตรีเทพย้าย จริงๆต้องใช้ว่าพลังงานอะตามชื่อคลิปเลยตั้งคำถามกับไพ่ว่า พลังงาน หลังจากที่ดาวตรีเทพทั้งสามดวงทำการย้ายจนเสร็จแล้วเนี่ยในช่วงเดือนพฤษภาคมมันจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีพฤษภบ้าง ก่อนอื่นดาวตรีเทพมีอะไรบ้างนะคะ ก็มีดาวราหูจะทำการย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ห้าพฤษภาคมนี้นะคะ แล้วก็ดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะทำการโยกย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมถุนในช่วงวันที่สิบสามพฤษภาคม แล้วก็จะมีดาวเสาร์ค่ะย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนในวันที่สิบเก้าพฤษภาคมเห็นไหมก็มาแบบคอมโบคือสามดาวเนี้ยมีความสำคัญในทางโหราศาสตร์แต่ แต่นะคะทุกคนคลิปนี้เนี่ยพี่หมอไม่ได้จะ ไม่ได้จะพูด เขาเรียกว่าไงอะ ต้องบอกว่าคลิปเนี้ยเป็นการตั้งคำถาม กับไพ่นะคะเป็นการอ่านไพ่โดยไม่ได้ใช้การอ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์เข้ามาอ่านนะเพราะฉะนั้นใครกำลังคาดหวังว่าจะฟังว่า ดาวเข้าสู่ภพนี้เป็นอย่างนี้ส่งอิทธิพลแบบนี้แบบละเอียดยิบดีเทลแบบนั้นเนี่ยอันนี้ไม่ได้ทำนะคะแต่เป็นการตั้งคำถามเหมือนเราถามไพ่วันนี้เป็นยังไงเอออย่างเงี้ยเดือนนี้เป็นยังไงการงานเป็นยังไงก็แค่เราตั้งคำถามขึ้นมาแล้วพี่หมอไม่ได้เจาะลงไปที่ดาวดวงใดดวงหนึ่งเลยค่ะแค่รู้สึกว่าอยากหยิบชอยเออเขาเรียกว่าอะไรอะโจทย์นี้อ่ะมาใช้มากกว่าหวังว่าทุกคนจะเข้าใจเพราะว่ามันมีหลายๆท่านที่เขาค่อนข้างให้ความสำคัญกับโหราศาสตร์ซึ่งพี่หมอเองก็เคารพ โหราศาสตร์เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่ไปดึงอันนั้นลงมาหากเราไม่รู้จริงรู้แจ้งเก่งจริงเก่งแบบระดับที่เอามานั่งพูดกับคนอื่นได้อย่างเงี้ยก็จะไม่ไปพูดขนาดนั้นเนาะแต่ แค่อยากทำโจทย์เนี่ยให้ให้คลิปมันมีอะไรเฉยๆหวังว่าทุกคนจะเข้าใจตรงกันนะคะเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยตอนที่ทำช่องใหม่ๆอ่ะพี่หมอเคยทำแล้วครั้งหนึ่งนะคลิปแบบเนี้ยเคยทำเกี่ยวกับดาวพฤหัสถ้าจำไม่ผิดดาวพฤหัสย้ายตอนนั้นน่ะ แล้วพี่หมอก็พูดแบบนี้แล้วแหละ แต่ว่าเออก็มีคนที่เขาค่อนข้างซีเรียสนะคะ เขาฟังแล้วเขาก็รู้สึกว่า มั่วอ่า <laughs> เหมือนแบบมันไม่เกี่ยวเลยเอาไพ่มาอ่านได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจะบอกว่า เข้าใจเข้าใจเขานะ แต่ก็อยากให้เข้าใจเจตนารมณ์ในการทำคลิปนี้ด้วยเช่นกัน ไม่งั้นฟังแล้วมันจะไม่ enjoy นะคะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ สิ่งที่อยากจะพูดก่อน ก่อนที่จะเปิดคลิปแบบจริงจัง ทีนี้ นะ ทีนี้ เราจะมาดู ดาวย้ายของชาวลัคนาราศีหลังที่ดาวตรีเทพย้ายนะคะ เรื่องราวของชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นยังไง แล้วก็มันก็เป็นภาพกว้างมาก เป็นการอ่านแบบกว้างๆเลยทุกคน ถ้าอยากจะฟัง ถ้าถ้าทุกคนแบบชอบฟังรายเดือนก็ยังคงต้องฟังอยู่ จะได้รู้ว่าเออ ไอเกณฑ์ที่เห็นมาในคลิปเนี้ย มันจะไปเกิดอยู่ในช่วงเดือนไหน อ่า ประมาณนี้นะคะ ก่อนอื่นไพ่ทั้งสิบใบมีอะไรบ้างนะคะ ไพ่ทั้งสิบใบก็มี The World Lover นะคะ เด็กถ้วย เด็กเหรียญ ควีนถ้วย อัศวินไม้ ควีนดาบ สี่เหรียญ เอ่อ สิบเหรียญ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่สี่ไม้ค่ะ ต้องบอกว่า หลังจากที่ ดาวตรีเทพ อ่ะ ต่อไปนี้จะเรียกว่าดาวตรีเทพนะ ทั้งสามดวงย้ายแล้วในในเดือนพฤษภาคมนะคะ ต้องบอกว่ามันเป็นการเข้าสู่ มัน มันเป็นการเปลี่ยนแปลง มันเป็นการ ใช้คำว่าอะไรดีอ่ะ มันเป็นจุดเปลี่ยน อ่ะ มันจะเกิดจุดเปลี่ยนดีกว่า มันจะเกิดจุดเปลี่ยนสำคัญกับชาวลัคนาราศีพฤษภ มีโอกาสดีๆเข้ามาแน่นอนค่ะ แต่ก็ต้องตัดสินใจให้ดีเช่นกันนะ โอกาสดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย มีในเรื่องของอะไรได้บ้าง ก็หลายๆคนก็มีในเรื่องของงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ มีข่าวดีเกี่ยวกับลูกนะคะ ใครกำลังรอลูกเบบี แต่งงานนานแล้วไม่มีลูกสักทีอะไรเงี้ย มีเกณฑ์ เราพี่หมอจะบอกว่ามีชาวลัคนาราศีพฤษภฟังอยู่ หลายๆคนที่ฟังอยู่ตอนนี้นะ แล้วแต่งงานแล้ว มีครอบครัวเรียบร้อยละ ขาดแค่ลูก หนึ่งคุณมีโอกาสหลังจากนี้มีเกณฑ์ข่าวดีเรื่องลูกแน่นอน แต่พี่หมอเห็นมีคนได้ลูกแฝดด้วยนะ ขึ้นในไพ่อะ มีเกณฑ์นะคะ ได้เด็กแฝดนะ ได้หรือใครแบบอยู่ในช่วง เฮ้ย กำลังจะไปทำกิฟต์เลย เอ้ย กำลังจะไปทำแบบอยากได้ลูกแฝด เออ จะติดใช่ไหมอะไรเงี้ย บอกเลยว่ามีเกณฑ์สูงมากนะคะ คือมีข่าวดีเรื่องลูกนั่นเองนะคะ แล้วก็ มีเกณฑ์เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่คอยให้ความช่วยเหลือโดยเฉพาะ ผู้หญิงอ่าหมายถึงผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่นะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเจ้าชะตาเป็นผู้หญิงคนฟังเป็นผู้หญิงแล้วผู้ชายก็นั่งฟังเอาแล้วผมเหรอไม่ใช่นะคะหมายถึงว่าลองสังเกตดูมีผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยอยู่รอบๆตัวเราหรือเปล่าจะมีอยู่คนนึงที่จะคอยช่วยเหลือคุณหลังจากนี้ไม่ว่าคุณจะเจอกับเรื่องอะไรเนี่ยเขาก็จะช่วยได้โดยเฉพาะในเรื่องของ อ่าความมั่นคงบางอย่างในชีวิตนะอ่ะเขาจะมอบให้คุณได้แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายอ่ะอันนี้ไม่ตีความแค่ผู้ใหญ่ให้ตีความไปถึงภรรยาได้ด้วยนะคะนะตีความไปแบบนั้นได้ด้วยนะคะช่วงนี้แบบโอ้โหคู่ครองคนรักสนับสนุน support อะไรอย่างเงี้ยแต่สาวๆฟังแล้วก็อ่ะแล้วหนูล่ะก็จะกลายเป็นเราไป support แฟนแทนนะแต่ว่ามันเป็นการเกื้อกูลกันค่ะมันไม่ใช่การ support ที่เราจะเสียเปรียบ อะไรนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นการ support แบบนั้นค่ะแต่ว่าเป็นการ support เหมือนเกื้อกูลกันละกันแต่เราอาจจะแบบเป็นช้างเท้าหน้านิดนึงอะไรประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะแล้วก็มีข่าวดีเรื่องบ้านนี่มาแล้วนะพฤษภเป็นลัคนาราศีที่สองที่อ่านเสมอใช่ไหมเมษเองเนี่ยก็ขึ้นแต่ว่าเมษเนี่ยยังไม่เด่นเท่าพฤษภเลยนะจะบอกว่าชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมีเกณฑ์ของการได้บ้าน การ มีทรัพย์สินบางอย่างเกิดขึ้นแล้วมันเป็นความมั่นคงหลายๆคนก็มีเกณฑ์ซื้อบ้านนั่นแหละซื้อที่ซื้อบ้านซื้ออสังหาปลูกบงปลูกบ้านหลังจากนี้ไปจะมีละมีโอกาสได้ทำละนะคะหลังพฤษภานี้ไปนะแล้วก็ มีการแต่งงานเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันอ่าเมื่อกี้เราพูดถึงคนที่แต่งงานมีลูกเอ่อมีครอบครัวแล้วจะมีลูกเพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่ได้แต่งก็จะมีเกณฑ์นี้เช่นกันนะคะมีเกณฑ์ของการแต่งงานมีเกณฑ์ของการสร้างครอบครัวร่วมกันหรือการที่คุณแบบ อาจจะย้ายมาอยู่ด้วยกันก่อนก็ได้นะหลายๆคนก็เป็นแบบนั้นคิดอยู่นานแล้ว ไม่ไม่มีจังหวะไม่มีโอกาสให้ได้ย้ายมาอยู่ด้วยกันสักทีแต่มองว่าช่วงนี้มีละหลังจากนี้มีละนะคะ ทีนี้ถ้าพูดถึงประเด็นที่ชาวลัคนาราศีพฤษภ ควรระวังนะเมื่อกี้เราฟังเป็นเรื่องดีแล้วนะอยากอยากจะพูดถึงเรื่องที่ ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ก็คือ การเงิน <laughs> แต่ไม่ได้รู้สึกว่าเงินช็อตหรือสะดุดหรืออะไรค่ะพี่หมอมองว่ามันมีเกณฑ์ของการสูญเงินโดยใช่เหตุเกิดขึ้นได้ง่ายหน่อยอย่างเงี้ยอ่ายังไม่ถึงขั้นถูกหลอกนะคะแต่มองเป็นเหมือนแบบเสียน้อยเสียยากเสียมากเนี่ยจ่ายง่ายเลย พฤษภหลังจากนี้จะมีเกณฑ์เสียเงินลักษณะเนี่ยเข้ามา ถ้าจะให้พี่หมอลองสมมุติสถานการณ์ให้ฟังนะที่เอาแบบเห็นเห็นในหัวตัวเองก่อนตอนนี้เลยหลายๆคนเนี่ยอ่ะมีมีเกณฑ์ปลูกบ้านใช่ไหมปรากฏว่า ไปเหมาไปจ้างผู้รับเหมาเนี่ยก็หลายๆเจ้าก็ดูหลายๆเจ้าหลายๆเจ้าปรากฏว่าเอ้ยเจ้านี้เสนอราคามาถูกสุดเลยได้แบบบ้านที่เราโอเคเราต้องการอาจจะปรับนู่นลดนี่นิดหน่อยแต่เรารู้สึกว่าเรารับได้ทั้งกับราคานี้ทั้งกับ บ้านแบบนี้อะไรเงี้ยแต่พอถึงเวลาจริงๆเนี่ยปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เราว่าเราคิดดีแล้วเนี่ยไอ้การตัดสินใจครั้งเนี้ย คือก็ไม่ได้เห็นว่าผู้รับเหมาจะโกงนะคะแต่อ่ามันอาจจะแบบถึงเวลาจริงๆมันทำออกมาไม่ได้แบบนั้น อ่าอย่างตอนแรกเนี่ยผู้รับเหมาบอกว่าเอ้ยแบบนี้ได้นะทำอย่างนี้ได้นะนู่นนี่นั่นเออประหยัดงบไปบาบาบาเราก็อุ้ยอยากประหยัดงบอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ยอมแต่พอถึงเวลาต้องแก้ต้องปรับต้องนู่นต้องนี่นะคะมันก็มีเกณฑ์เสียเงินลักษณะประมาณแบบเนี้ยเกิดขึ้นได้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ระมัดระวังแล้วกัน ระมัดระวังนิดนึงเพราะว่า อย่างที่บอกนะพี่หมอจะไม่ได้ไปอ่านแล้วไปแตะดาวเลยนะไม่พูดถึงเลยนะถ้าทุกคนสังเกตเราพูดแค่ตอนต้นคลิปเพราะว่าเราดึงมาเป็นโจทย์เฉยๆใช่ไหมแต่นะตอนนี้ขอนิดนึง <laughs> ขอนิดนึงเพราะหนึ่งในดาวตรีเทพอย่างที่พูดไปแต่แรกค่ะมีดาวราหูซึ่งอิทธิพลของเขาเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำให้เกิดอะไรประมาณแบบเนี้ยได้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะ ให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยรอบคอบแล้วก็ระมัดระวัง อย่า เชื่อใจใครง่ายๆอย่าไว้ใจใครง่ายๆการตัดสินใจอะไรเนี่ยให้ตัดสินใจด้วยเหตุด้วยผล นะคะหลังจากนี้นะตัดสินใจด้วยเหตุด้วยผลอย่าใช้อารมณ์อย่าใช้ความอยากเอาชนะใดๆมันก็จะช่วยให้สถานการณ์ที่ อ่ะจากที่เราจะต้องแบบ เสียเงินอย่างเงี้ยเราก็จะไม่เสียก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มองว่าหลังจากที่ดาวตรีเทพทั้งสามดวงทำการโยกย้ายแล้วนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย จะมีโอกาสดีทั้งในเรื่องของงานความรักความมั่นคงในชีวิตเพียงแต่คุณจะต้อง ตัดสินใจให้เด็ดขาดแล้วก็ต้องทิ้งความกลัว เพื่อไปสู่การเติบโตนะมีการเติบโตเกิดขึ้นในชีวิตแต่ใดๆก็ตามเนี่ย ก็ ต้องรอบคอบสำคัญตรงนี้ <laughs> นะมันอาจจะฟังดูแล้วแบบหูยยากจังอะเราต้องกล้าด้วยแต่ความกล้าบางทีเราก็มักจะพลาดอย่างเงี้ยอ่ะมันก็ เอาเป็นว่า เรา เรากล้าด้วยและเรารอบคอบด้วยนะพี่หมอว่าทำได้นะพี่หมอเชื่อว่าพฤษภทำได้ค่ะเพราะว่าจังหวะถือว่าดีเลยในหน้าไพ่นี่สวยมากถ้าจะจริงๆถ้าไม่ให้อ่านอิงดาวเลยเนี่ยไพ่ตรงหน้านี่สวยมากนะเพราะฉะนั้นมองว่าช่วงต่อเวลาต่อจากนี้ไปอ่ะหลังจากที่ดาวตรีเทพทั้งสามดวงเขาย้ายแล้วเนี่ยจะเกิดเรื่องราวดีๆขึ้นกับชาวลัคนาราศีพฤษภมากมายแน่นอนค่ะเพียงแต่ว่ามันเป็นสิ่งใหม่ ไอไอการไอโอกาสต่างๆที่จะเข้ามาเนี่ยอะอย่างการมีลูกหลายๆคนรออยู่ ยังไม่เคยมี มันคือสิ่งใหม่ถูกไหมถ้าเขาเกิดขึ้นมา หลายๆคนไม่เคยมีความคิดมีไอเดียอยากจะไปทำกิฟต์มันก็คือสิ่งใหม่ <laughs> เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งใหม่ที่ว่าเนี่ย เราอาจหลงทางได้อ่าเราอาจจะแบบ ศึกษาหาข้อมูลไม่ดีพอ อ่า นะมันก็ทำให้เราหลงทางได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นการรอบคอบการมีสติก็สำคัญอยู่ดีในกับทุกๆเรื่องในกับทุกๆประเด็นพี่หมอไม่ได้เจาะจงลงไปแค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้โดยรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแหละถือว่าโอเคเลยนะส่วนการเงิน เมื่อกี้ที่พูดว่ามันก็จะมีประเด็นเรื่องเงินก็จะมองไปที่เรื่องของการตัดสินใจนั่นแหละค่ะไม่ใช่ว่าเงินมันช็อตไม่ใช่ว่าหาเงินไม่ได้การเงินไม่ดีไม่ใช่นะโอ้โห พฤษภมีไพ่สิบเหรียญมันจะไม่ดีได้ยังไงแต่ว่ามันมีเกณฑ์เสียนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นระมัดระวังเวลาจะใช้จ่ายอะไรเนี่ยดูให้รอบคอบวางแผนให้ดีคิดให้ดีก่อนเท่านั้นเองมีสติให้มากนะ ก็ประมาณนี้ค่ะเราทำแบบนี้แหละคลิปนี้เจตนารมณ์ทำแค่นี้จริงๆก็ถือว่าเป็นคลิปคั่นเวลาละกันนะเดี๋ยวการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนพฤษภาก็ไปรอฟังเอ๊ะในเดือนพฤษภา ในหลังหลังจากที่ดาวย้ายจะมีเกณฑ์เราจะไปปรึกษาคุณหมอไหมเออเราจะได้แบบมีลูกเดือนนี้เลยไหมหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็พี่หมอไม่ได้อธิบายเยอะละเอียดว่าแต่ละดวงเนี่ยเขาย้ายแล้วเขาอยู่ไปยาวนานแค่ไหนอะไรเงี้ยซึ่ง ก็ถ้าเกิดใครอยากรู้อะไรที่ ที่มันเป็นหลักการแบบโหราศาสตร์จริงๆอ่ะแนะนำให้ไปติดตามช่องที่เขาพูดถึงดวงดาวนะคะช่องที่เป็นโหราศาสตร์จริงๆที่ไม่ใช่ไพ่อ่ะคุณจะได้อะไรที่มันชัดเจนกว่านะอันนี้พี่หมอแค่ นึกถึงแบบเออทำไมเราไม่ทำหัวข้อนี้อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองนะคะก็หวังว่าชาวลัคนาราศีพฤษภคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ในหลายๆเรื่องแล้วชีวิตของคุณต่อจากนี้กำลังจะเริ่มมั่นคงขึ้นแล้วกันนะในหลายๆมิติก็ขอให้ใช้โอกาสใช้จังหวะนี้อย่างรอบคอบอย่างมีสติแล้วมันจะนำสิ่งดีๆมาหาเรานะคะ ประมาณนี้ค่ะขอบพระคุณชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปการงานการเงินความรักสุขภาพขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามแล้วก็ทุกคอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณที่เข้าใจนะว่าตั้งใจทำคลิปมาด้วยเจตนาอะไรไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ